หากไฟยกเลิกได้เลยอาสาสมัครที่ว10แล้ว ใช้น้ำในจุดที่เกิดเหตุยืนยันแสงเพลิงหมดไปเหลือเพียงการคุ้ยเกลี่ยและดับเถ้าถ่านเพียงเท่านั้นศูนย์วิทยุนพเก้า2007
อะไร ทำไม
ไม่เอาเดี๋ยวครับ
ปิดไปก่อนเร็วๆจะไปแล้วจะลงแล้ว
อยู่ข้างในเหรอ
ใช่อยู่ข้างใน
ไม่เยอะป่ะ
เรียนปิดเลยปิดดิปิดประตูดิ ดับแล้วมั้ง
ไม่รู้เห็นเขาไอ้นี่มาก็เลย
ไม่ต้องใส่แล้วชุดอะ
มาเช็ค
ไปเลยเฮียไม่ต้องใส่หรอก ถึงแล้วนะครับยกเลิกได้เลย นะครับรถถึงหมดแล้วนะครับยกเลิกได้เลยนะครับ นะครับ รถถึงหมดแล้วนะครับ ใกล้เคียงยกเลิกไปเลยนะครับ ใกล้เคียงยกเลิกไปหมดนะครับ ถึงแล้วนะครับ เพลิงสงบนะครับตอนนี้ใช้น้ำแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ
ตามดิตามดิ
โทรทำไมวะเนี่ย
ทำเองเต้แล้วมั้ง
23ยกเลิกที่หมายหนองแขม01หนองแขม01วัน10แล้วหรือยังเปลี่ยน
โตจังเลยเหี้ย นพเก้าหนองแขม01ว10ช่วงนี้แสงเพลิงหมดไปแสงเพลิงหมดไป ช่วงนี้เหลือแต่กลุ่มควัน เหลือแต่กลุ่มควัน
ตับสองข้อความและศูนย์วิทยุนพเก้ารับแจ้งหนองแขม01ว10 ในจุดที่เกิดเหตุ
แมงกะโทจังเลย
มาเสีย
ว่าไงครับ สบายดีครับ
เหลือเพียงเฉพาะกลุ่มควันเพียงเท่านั้น
ฮะ
ไม่ได้ของแถมเหรอ
อะไรอ่ะ
อ้าวของแถมโควิด
24นี้อาสาสมัครใช้น้ำจากสายยางดำเนินการเพียงเท่านั้น
ไม่เอา ไม่เอาไม่อยากได้นะ
รอว00หัวฉีดดับเพลิง หนองแขม01หากว4ตรวจสอบด้านในได้รบกวนว8เบื้องต้นแจ้งให้ทราบว่าลุกไหม้สิ่งใดศูนย์วิทยุนพเก้า20 1
ก็ได้สองซอยเหรอ
2 3 23 2อยู่ที่หมายครับ สามใต้5 2 3 23 สาย2ยกเลิกที่หมายศูนย์วิทยุนพเก้า
โหจังเลย
ไม่ใครเป็นเจ้าของบ้านเอาบ้านอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศก่อนนะครับช่วงนี้เพลิงสงบแล้วนะครับ
ว2ทน820 เป็น
เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศแป๊บนะครับขอปิดไลฟ์
แต่ข้อความจากทีมงานเรือนไทยล้อมโลรับ2
นะครับ
2 10ยืนยันในเหตุเพลิงสงบเรียบร้อยแล้วจะเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ แต่แล้วตำรวจยืนยันในที่เกิดเหตุเพลิงสงบเป็น
เพลิงไหม้ชั้นบนนะครับเพลิงไหม้ชั้นบนนะครับ ไม่ลุกลามนะครับช่วงนี้เพลิงสงบนะครับ อยู่ระหว่างดับฐานนะครับ
ตำรวจส่งข้อความ
เจ้าที่อยู่ระหว่างดับฐาน
รับแจ้งสายสอบจาก
นะครับเพลิงไหม้
ทน820
ชั้นบน
นวมินทร์กำลังบางบัวเรือนไทย100 โลหัวติดในจุดที่เกิดเหตุยืนยันในจุดที่เกิดเหตุเพลิงสงบใช้น้ำหนึ่งหัวฉีด ในจุดที่เกิดเหตุเป็นลักษณะเพลิงลุกไหม้บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้
นะครับเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ
เท่าฐานเพียง
ด้านบนเป็นไม้นะครับ
ที่หมายยกเลิกได้เลยศูนย์วิทยุนพเก้า20 12
ครับผม นี่มันไม่ได้ตัดครับ ครับผมไม่เป็นไรครับนั่งทำงานกันอยู่ <laughs> ได้ยินเสียงปกติเลยวิ่งขึ้นไปดูไงครับ ตรงนี้ แขวงหลักสองครับ
เพลิงไหม้จากอะไรอะครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ว่า จากอะไรครับผมไม่รู้
ไหม้ที่ห้องอะไรพี่
ห้องพักครับห้องพัก
เป็นห้องพัก
เป็นห้องพักของ ลูกน้องครับ
อ๋อฮะ
เพราะผมนั่งทำงานอยู่ไง
อืม
นั่งทำงานอยู่ก็ได้ยินเหมือนไม้แขวนเสื้อหล่นนะ
อ๋อ
หล่นลงหลังคาพวกผมก็เลยวิ่งขึ้นไปดูมันก็ไหม้นิดเดียวครับมันไหม้นิดเดียวแต่ทีนี้พวกผมมัน
ไหม้ตรงจุดไหนครับไม่ตรง
ไม่กำลัง จุดนี้ครับตรงจุดนี้จุดตรงหน้าต่างนี่เลยครับ
ตรงนี้มีอะไรมีทีวี
มีทีวีครับมีทีวี
อ๋อไม่จากช่วงตรงทีวีที่มีทีวีอยู่
ครับครับผมใช่ครับ
นะครับ
ครับผม
นพเก้าหนองแขม01
เอาไปได้ครับ
บวก2หนองแขม01เบียด
ครับรามครับ
รับแจ้งจากทางเจ้าของบ้านนะครับไม่เป็นไหม้ในห้องพักคนงานนะครับตรงช่วงทีวี
ดับแล้ว สบสองข้อความและศูนย์วิทยุนพเก้า รับแจ้งจากหนองแขม01ประชาสัมพันธ์เจ้าของบ้าน บริเวณจุดที่เกิดเหตุเป็นลักษณะเพลิงลุกไหม้ทีวี ลุกลามฝาผนังเพดานบ้านเพียงเท่านั้น ยืนยันในจุดที่เกิดเหตุแสงเพลิงหมดไป
ถ่ายรูปแล้วในไลน์เพจไอ้ ส่งไปแล้ว
รวมมันว่าถึงภายในเกิดเหตุน่าจะสักพัก
<laughs>
ผมมา
<laughs>
นี่แหละครับไหม้ห้องนี้ห้องเดียว ไปตรงหน้าต่างเลยครับ
ที่เกิดเหตุนะครับที่เกิดเหตุตรงข้าม โรงเรียนกรพิทักษ์นะครับ ตรงข้ามโรงเรียนกรพิทักษ์นะครับ เข้ามาด้านในซอยตรงข้ามนะครับ เป็น บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับชั้นบนเป็นไม้นะครับชั้นล่างเป็นปูนนะครับ เพลิงไหม้ในบริเวณห้องพักคนงานนะครับช่วงบริเวณทีวีนะครับ น่าจะเกิดจากการไฟฟ้าลัดวงจรนะครับรับแจ้งจากเจ้าของบ้านนะครับ ช่วงนี้เจ้าที่ดับเพลิงนะครับ เข้าทำการระบายความร้อนนะครับเข้าทำการระบายความร้อน นะครับ ช่วงนี้ อยู่ระหว่างดับถ่านนะครับ ที่มีความร้อนอยู่นะครับในตัวบ้านนะครับ นะครับไม่มีอะไรแล้วขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับเพลิงสงบแล้วนะครับเดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศสักครู่นะครับ
โอเคครับผม เอาครับช่วงนี้ใช้น้ำรดน้ำพระรามนะครับเนื่องจากน้ำใน
ขอเก็บภาพบรรยากาศสักครู่นะครับ
ท่อในการดูดไม่เพียงพอน้ำที่จะดูดธรรมชาติไม่เพียงพอ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามไว้นะครับ
นี้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านว่าห้
กดแชร์ไปเรื่อยๆนะครับในพื้นที่มีเหตุเพลิงไหม้
องที่เกิดลุกไหม้
นะครับแจ้งเข้ามาได้นะครับ
ไม่ เจ้าของห้องไม่อยู่นะครับเจ้าของห้องไม่อยู่ นี่นะครับผม เสียหาย ไปครึ่งหลังนะครับเสียหายไปครึ่งหลัง
มันต้องถอดไหนเดี๋ยวจะรื้อเอง
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถึงหมดแล้วนะครับ ที่เกิดเหตุพื้นที่บางบอน3นะครับถนนบางบอน3ตรงข้ามโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษานะครับ เฮ้ยโอ้โหไวนี่ครับเสียหายไป ห้องหนึ่งนะครับ ห้องหนึ่งก็เกือบครึ่งหลังแล้วนะครับ ที่เกิดเหตุ ถนนบางบอน3นะครับ เรื่องนี้ควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับผม ที่เกิดเหตุไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เสียชีวิตนะครับ
ไอ้ตรงว่าไงบ้าง
ผมว่าแล้วน้าอยู่นี่ต้องถึงก่อนแน่นอน
มอไซค์มา โหไหม้ไปแล้วหลังเลยโอ้
เจ้าของบ้านนะครับ
คนครับ คน
ฮะ
ข้างบนสี่ข้างบนสาม ข้างล่าง สามหกคนหกคนครับ
ช่วงนี้เก็บอุปกรณ์แล้วครับผม ขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีการถ่ายทอดสดให้ใหม่นะครับ ขอสิ้นสุดการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตาม บรรเทาภัยเฉพาะกิจนะครับ